ทีนี้มาดูคู่ชิงดีกว่าเชลซีกับปารีสเราเกริ่นตั้งแต่หัวไปแล้วพี่เม้งก็บอกแล้วว่าอีกทีมหนึ่งมันมีระบบชัดเจน อีกทีมหนึ่งเป็นทีมที่มี rotation เยอะทีนี้เรามาย้อนดูเส้นทางก่อนแล้วจะมาพูดคุยด้วยกัน ผมว่าเส้นทางเนี่ยไปดูเชลซีเนี่ยต้องบอกว่าในช่วง 3 นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มเองเนี่ยเชลซีเนี่ยเขาก็ชนะมา 2 แพ้ 1 ก็ไปแพ้ฟลาเมงโกในวันนั้นที่ rotate ตัวหน่อยนะครับนอกนั้นเนี่ยพอเข้ารอบมาก็เริ่มฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ ชนะเบนฟิก้าชนะพาเมรัส ชนะฟูมิเนนเซ่แต่อาจจะมีบางแมตช์ที่เจอกับทางด้านพาเมรัสโชคดีหน่อย เขาไปทำเข้าประตูตัวเองให้
เออ
นะครับก็ถือว่าเข้ารอบมา ส่วนทางด้านของเปเชพี่เม้งก็ ถือว่าผลงานเหมือนกันชนะ 2 แพ้ 1 ไปหลุดแพ้โบตาโฟโกในวันที่ rotation เหมือนกัน
อืม
ก็แพ้
อืม
หลังจากนั้นผู้จัดการทีมไม่ปรับแล้ว กูใช้ชุดนี้มันตลอดเลย
อืม
ก็ชนะมาเรื่อยๆ ชนะอินเตอร์4อินเตอร์ไมอามี่4-0 บาเยิร์น2-0 แต่นัดล่าสุดนี่ใช้คำว่า พระป่าคว่ำยับ คือหลายคนก็มองแหละว่าโอเคมันดีกว่ามาดริดแต่ไม่คิดว่าจะถล่ม 4-0 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน โดย 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ย เขาคาดมาแล้วตามสื่อของต่างประเทศก็คือทางด้านของเชลซีเนี่ยน่าจะใช้ตัวประมาณนี้เจ้าเปโดที่ทำได้ดีในเกมที่แล้วเนี่ยมาเปิดตัวยิงเลย
อืม
น่าจะได้ลงก่อนมีเมงเพราะว่าแจ็คสันก็คงจะไม่เอาเล่นอย่างนี้
อืม
อีทางด้านของเลียมดีแลบก็ไปดูมวยไทยเยอะฟันไปก่อนแล้วนะครับโดนแบนไปก่อนหน้านี้ ส่วนตัวรุกน่าจะตัวเดิมเอ็นคุนคูเริ่มกลับมาเป็นตัวจริง มีพาเมอร์
อืม
มีทางด้านของเปโดเนโตที่ลงต่อเนื่องคู่กลางลงตัว เอนโซกับไกเซโดนะครับเซนเตอร์โตซินกับชาโลบา ซ้ายขวาลิเจมเจ็บอีกต้องใช้กุสโตกับคูคูเรยาแล้วเป็นซานเชสเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนทางด้านของเปเช ผมว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะพี่เม้งสามตัวรุกเดมเบเล่คาวิชา
อืม
ดิซาดูเอนะครับแดนกลางนี่ยิ่งไม่ต้องเปลี่ยนเนเบสฟาบิงลุยสนะครับแล้วก็วิทินยา แนวรับมาโชก็แดงจากเกมก่อนหน้านู้น น่าจะให้ทางด้านของเบลาโดลงต่อไปกับมากินยอส
อืมอืม
ซ้ายขวาฮิมิเมนเดสชัดเจนดอนนารุมาครบเกือบอะไรว่าเปเชครบทุกตัว
อืม
เชลซีขาดนิดหน่อย พี่เม้งมองว่าจะเป็นยังไงพี่รูปเกมเกมนี้
อืมผมว่าเปเชเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์เนี้ยไม่ต้องซ้อมอะไรเยอะเลยเพราะว่า
เล่นเหมือนตอนที่เล่นยังไม่ลีก
เอนริเก้เนี่ยมันทำชุดนี้มา2 ปีกว่าก็มีคนบอกเองอะเพราะว่าหลังจากแพ้หลังจากชนะเรอัลมาดริดนะ
ครับ
นักข่าวก็ถามให้พูดถึงชาบีอลอนโซเอนริเก้บอกว่าเขาเพิ่งมา เขาต้องติดตั้งปรับจูนอะไรอยู่มันบอกว่าของผมเนี่ยกว่าจะได้แบบเนี้ย2 ปีกว่า
อืม
เขาบอกอลอนโซก็ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้น2
อืม
ปีกว่าเนี่ยถึงได้แบบนี้เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตอนนี้มันลงตัวปุ๊บแล้วบอลทัวร์นาเมนต์เตะวันหนึ่งพัก3 วันเนี่ย ไม่ต้องไป ซ้อมเรื่องร่างกายฟื้นฟูแล้วก็ทำความเข้าใจ
ใส่แท็กติกปกติเข้าไป
มายืดเส้นยืดสายเหงื่อซึมๆแล้วก็แยกย้ายพอเพราะทุกอย่างมันรู้เรื่องหมดแล้วอะเห็นเขาเล่นไหมล่ะ2
อืม
ปีกว่าลงไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องคุยกันแล้วอยู่ที่ว่าวันเนี้ยเจอทีมเนี้ย มันเล่นคนละแบบกับมาดริดนะเชลซี
แค่ปรับแท็กติก
เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นตรงนี้ เน้นข้างเน้นตรงกลางหรือข้างหลังระวังอะไร
อืม
เน้นเป็นส่วนๆแล้วก็แยกย้ายไม่ต้องอะไรมากเพราะมันเข้าใจหมดแล้ววิธีทุกอย่าง
ครับ แล้วบวกกับผมว่าพอถ้าไปดูภาพรวมไม่เม้งอันนี้ผมเอาฝั่งเปเชก่อนส่วนตัวผมนะผมมองเรื่องแบ็ค
เออ
แบ็คนั่นเข้าใจเกมมาก
อืม
เกมรุกเกมรับนูโน่เมนเดสลุกโคตรดีแต่รับไม่เคยทิ้ง ฮาคิมี่อาจจะรับน้อยหน่อยแต่เวลาขึ้นไปรุกมีประสิทธิภาพ
อืม
และแดนกลางอย่างที่บอก การเล่นเกม pressing อย่างเกมที่เจอบาเยิร์นชัดเจนทำไมแฮร์รี่เคนถึงเสียบอลในวันนั้น ก็ชัดเจนมาจากการบีบแล้วมันสามารถ
อืม
transition ไปเป็นเกมรุก 3จังหวะยิงเลย
ใช่ อืม
อันนี้คือจุดเด่นของเปเช
ใช่
แต่เชื่อ
กองกลางเขาอะ
ครับ
มีวินัยแล้วก็ แย่งฟุตบอลอยู่ตลอดเวลา
อืม
ถ้าไม่มีฟุตบอลปุ๊บจะไล่ล่าหาแล้ว
ครับ
จังหวะแล้วก็ แบ็กสองข้างขึ้นปุ๊บเดี๋ยวเขามาช่วยปิดให้แล้ว
อืม
ไอ้เชาเนเวสเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจดูมันเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรไม่ได้มีทำอะไรเลยแต่คุณดูเวลาไม่มีฟุตบอลเนี่ย
อืม
มันคอยช่วยเพราะว่า ฝั่งที่มันยืนน่ะคือฝั่งฮาคิมี่
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาฮาคิมี่มันล่องลอยไปแล้วเนี่ยไอ้ชาวเนเวสเนี่ยมันจะต้องคอยซ้อนไว้
อืม ครับ
ฝั่งซ้ายเนี่ยไอ้ฟาเบียนลุยมันก็เติมเลยเพราะฮาคิมี่ไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ซ้ายต้องมาแล้ว
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ชาวเนเวสเนี่ยมันจะคอยปิดตรงนี้
ครับ
เนี่ยผมเห็นแล้วว่าเล่นคือเขามีตัวมีระบบที่มาช่วยตรงนี้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาฮาคิมี่เล่นเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปข้างในเข้าไปเหมือนกองหน้าวิ่งสอดเข้าไปเพราะว่ามันมีอิสระมาก
ครับ
เนี่ยคือเอนริเก้มันเปิดโอกาสให้ในนักบอลเนี่ยมึงลงไปเลยนะจินตนาการไปเลยบุกเลยแต่เขาเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ให้แล้วโอเคมีพลาดมีอะไรแต่เขารู้แล้วว่า
อืม อืม
จะต้อง ป้องกันแบบนี้ไอ้ชาวเนเวสมันก็รู้แล้ว
ครับ อ่า
คือความเข้าใจเกมเนี่ยแม่งสำคัญมาก
ครับ อันนี้สนใจนะครับมาฝั่งเชลซีบ้างพี่เม้งสไตล์การเล่น ผมว่าต่างกันนะผมว่าเชลซีเนี่ยเป็นบอลที่รอจังหวะหาตัววิ่ง ลากเลื้อยด้านข้างอาจจะไม่เท่าทางด้านของเปเชเม้งบอกว่าจะต้องมาปรับแท็กติกไงสำหรับเอนโซมาริสกากับการเจอเกมแบบนี้ของเปเชที่เมื่อกี้พี่เม้งพูดไป
คือตัวผู้เล่นของเชลซีเนี่ยมันเป็นตัวอนาคต
อืม
มีแวว พลังหนุ่ม กำลังพัฒนาสู่ระดับท็อป
อืม
เพราะฉะนั้นจังหวะที่มันจะคิดหรือว่ามันจะเล่นเนี่ย มันจะเป็นรองเปเชตรงนี้แหละ
ครับ
เพราะเปเชเนี่ยมันจัดจ้านมันได้ที่แล้วอ่ะมันพร้อมเด็ดหัวมากินแล้วอ่ะแต่ว่าของเชลซีอ่ะมันต้องใช้เวลา
อืม ครับ
พัฒนาตัวเองหน่อยเก่งไหมเก่งแต่ว่าทีเด็ดทีขาด แล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันยังไม่เท่าเขาเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมว่ามาเลสกาต้องเอาระบบแล้วก็เอาความขยันมาเล่นละเพราะเปเชเนี่ยฟุตบอลแม่งจะอยู่ที่เขาตลอด
อืม
เราเห็นตัวอย่างมาดริดแอตเลติโกมาดริด จะ press ไหมถ้า press ไม่พร้อมกันมึงก็ลิง
อืม
ถอยลงไปตั้งรับมึงก็ช่องเยอะ
ครับ
ให้เอาไปดูเกมที่เจอบาเยิร์นน่ะผมว่าบาเยิร์นเนี่ยมีวิธีเล่นกับเปเชที่ถูกแล้ว
อืม แต่มันแค่พลาดนิดเดียว
เออมันตัดบอลปุ๊บปั๊บครึ่งหลังเนี่ยบุกได้น้ำได้เนื้อแต่ว่ายิงไม่เข้า
โดนก่อนแค่นั้นแหละ ครับ
เดือนธันวาคมหรือพฤศจิกายนปีที่แล้วมันเพิ่งเจอกันมาบาเยิร์นชนะ
อืม
1-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะ ได้ประตูไอ้คิมมินแจยิงนาทีที่
ใช่ใช่
38 แล้วครึ่งหลังเนี่ยเดมเบเล่แม่งโดนใบแดงนาที 56แต่บาเยิร์นเอาไม่ได้เอาประตูที่ 2นั่นน่ะเสร็จแล้วมาเจออีกทีเนี่ยกอมบานีมันก็รู้แล้วไง
ครับ อืม ครับ ครับ
วิธีอะได้แล้วแต่เสือกยิงไม่ได้
ครับ
แล้วไปโดนทีเด็ดเปเชไงเพราะตัวรุกมันหลากหลายมันยิงได้ทุกตัวมันอันตรายทุกตัวบาเยิร์นเนี่ยข้อจำกัดเยอะแต่วิธีเล่นดี
อืม ครับ อืม
ตัวรุกเนี่ยถ้าเราเทียบตัวรุกเนี่ย
แล้ว
พอได้โอกาสแล้วจบสกอร์ไม่ได้มันจะโดนเปเชแบบเนี้ยแต่วิธีเล่นน่ะดีผมนั่งดูอยู่
ซึ่งพี่เม้งก็บอกอยู่แล้วว่า รอบแรกมันจะมีรวนอยู่พักหนึ่งแต่พอมันปรับได้ปุ๊บเนี่ยบาเยิร์นเล่นดีมาทุกนัดนะ
อ่า ใช่
แต่นัดที่แล้วอย่างที่พี่เม้งบอกจริงๆขึงตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นเปเชขึงด้วยซ้ำ
อืม
มันกลายเป็นบาเยิร์นนะขึง
ใช่
แต่เปเชมันดันมาได้ประตู
ใช่เขาจัดการในกองกลางสามตัวได้นะแต่ว่าเขามาโดนช็อตนั้นน่ะ
ครับ อืม
พูดตรงว่า อ้าวเล่นดีแล้วแพ้ได้ยังไงคำถามนี้มันไม่ต้องเกิดขึ้นหรอกคือฟุตบอลเล่นดีแล้วแพ้มีเยอะไปผมกำลัง
เอาคลองบอลไม่ได้บอกเขาชนะ
ผมกำลังพูดว่าวิธีเล่นเนี่ยใช่แต่คุณยิงเขาไม่ได้ไงมันมีเกมที่ดีกว่าแล้วแพ้เนี่ยมีเยอะแยะ
ครับ อืม อืม
ในมุมมองโค้ชเนี่ย ถึงแพ้นะแต่เขาก็จะมองว่าเออวันเนี้ย
ครับ
โดยรวมโอเคเลยผิดหวังที่แพ้เราได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยกับบางเกมเนี่ยยิงเขาสองสามลูกโค้ชบอก
อืม ครับ
ผลการแข่งขันโอเคนะแต่ เกมในสนามยังไม่พอใจยังต้องปรับอีกบางคนบอกอะไรว่ามึงชนะ2-3-0ไม่พอใจก็มุมมองโค้ชเขาเป็นแบบนี้
อืม
บางเกมเล่นโคตรดีแต่เสือกแพ้เห็นไหม
เพราะว่าอะอย่างถ้าไปมองเป๊ปอะบางทีเราเห็นเป๊ปที่เราไปดูเกมชนะ1-0 เป๊ปยังออกมาพูดหลังเกมว่าผมว่าเราต้องยิงได้มากกว่านั้นนั่นคือสิ่งที่เขาเหมือนว่า
อ่า เออใช่
ตั้งเป้าหมายทีมไว้แต่มันไม่ถึงไง
อ่า เออในมุมแฟนบอลเนี่ย ก็ดูแต่ผลการแข่งขันถ้าเล่นดีแล้วแพ้ได้ยังไงคือมันเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่มุมโค้ชเนี่ย
อืม
คุณดูเกมเปเชบาเยิร์นคุณก็ดูออกว่าบาเยิร์นสู้ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าแพ้แบบ เปเชเหนือชั้นอย่างมาดริดเนี่ยชัด
มันแค่ดูสกอร์ไง
เจอขย่มโอเคจะพลาดเองสองลูกแต่ว่า โดยรวมแล้วอ่ะคือคุณทำอะไรเขาไม่ได้เลยยาก
คือ อย่างวันนั้นนะผมดูอยู่พี่เม้งก็วิเคราะห์อยู่ผมว่าจุดแรกก็ลาอูลอาเซนซิโอ
อืม
จัดให้ บวกกับเกมรุกมันปะติดปะต่อไม่ได้วินิซิอุสมาปุ๊บโอ้โหโดนเขา
อืม
mark สองตลอด
แล้วแต่ละเกมเนี่ยอลอนโซ่เขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะ พอเปลี่ยนไปเรื่อยนักข่าวถามว่ามันเป็นเพราะว่าใช้กองหน้าสามตัวไหมเขาก็หยุดไปพักก็บอกว่าเออใช่เลยล่ะผมพลาดเองเขาก็ยอมรับเพราะว่าเขาก่อนหน้านี้เขาเล่น2ตัวมาไอคอนซาโลไอวินิซิอุส
อืม ครับ อืม ครับ ถูก
4-3-1-2หรือจะเป็นระบบ3เซนเตอร์แบ็กอะไรก็ตามอ่ะ พอเอ็มบัปเป้มาเป็นตัวจริงลงไป3ตัว
มันก็ต้องค้ำไง
มันไม่สมดุลแล้วไง
ครับ
เออก็มีส่วนแล้วเขาเปลี่ยนไปเยอะแต่เปเชผมก็บอกแล้วว่า
อืม
เขาซ้อมมาหมดทุกอย่างแล้ว
มันไม่ใช่ทีมที่รองแล้วกัน
เออ
มันเป็นทีมที่เล่น
เออมันพร้อมอ่ะ
แต่ไอ้มาดริดเนี่ยชาบี้เพิ่งเข้ามาเซต
ใช่เนี่ยก็ถึงผมถึงบอกว่าเอริเก้ก็บอกแล้วว่าเนี่ยคุณต้องให้เวลาเขาเอาเกมเนี้ยมาวัดไม่ได้หรอก
เออ ครับ อืม อ่ะก็ประมาณนี้ทีนี้มาถามเรื่อง พี่เม้งคิดว่าใครจะได้แชมป์เหนือคู่นี้
ผมว่าเชลซีเอาไม่อยู่อ่ะเพราะว่าผมดูเปแอสเชมาตั้งแต่แชมเปี้ยนส์ลีกอะรอบ 16จนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์น่ะ
รอบแรกถ้าแบบ ชนะทีมอังกฤษมาตลอดด้วยนะตอนนั้นอะ
โอ้ยแม่งชนะ เอาง่ายๆมันยังไม่มันขาดบาร์เซโลนาแล้วก็แมนซิตี้ใช่ไหม
ชนะใครบ้างนะลิเวอร์พูลชนะ
ลิเวอร์พูลวิลล่า
อาร์เซนอลวิลล่า
อ่า เนี่ยแล้วมาเข้ามานี่ก็แอตมาดริด
เออ
ใช่ป่ะมาเรอัลมาดริดบาเยิร์นเงี้ยเอาแค่6ทีมเนี้ย
ครับ
มันก็คือทีมระดับท็อปแล้ว
ก็คือระดับ top ยุโรป
แล้ว ชนะแต่ละเกมเนี่ย ชนะไม่ยากด้วย
อืม
ชนะแบบโอเคอินเตอร์อีกอะอินเตอร์มิลานก็โดนอีก 4-5 ลูก
ครับ
ผมว่าเชลซีจะสู้ทีเด็ดทีขาดไม่ได้คือตั้งระบบมาดีอะ สู้ได้ระดับหนึ่ง
แต่จังหวะ final third จังหวะพื้นที่สุดท้าย
แต่ โหเพราะว่าพวกนี้มันจัดเหลือเกิน
ครับ
มันไม่ได้จัดตัวสองตัว
อืม
มันข้างหน้าไปไม่ได้เดี๋ยวแบ็คสอดมา
ครับ
แบ็คมาไม่พอเดี๋ยวกลางแม่งมาอีกแล้วไอ้ฟาเบียนลุยเนี่ยตัวแสบเลยนะผมบอกเลย
ก็วันนั้นเจอมาดริดผมเห็นนะสอดมายิงอ่ะ
ประจำ
ชัดเจน
ประจำมันอ่อนแอนดูเหมือนไม่นะโหแต่บอลติดเท้าตีนตะขอแล้วถ้ามันได้ส่องข้างหน้านี่นะ
เทคนิคดี ครับ อืม
ถ้ามันได้ยิงเนี่ยใกล้เคียงตลอดอย่างน้อยๆเนี่ยได้ยิง3ลูกเนี่ยเข้ากรอบ2ลูกอ่ะถ้ามันมีโอกาสนะถ้าจะแจ้งนี่เป็นประตูเลย
คือเข้ากรอบอะ อืม วันนั้นกุ๊กตัวนี่กุมหัวเลยโดนแต่ละลูก
นี่ผมถึงบอกว่ามันเยอะไงตัวที่จะไปทำตัวที่ไปทำประตูมันเยอะเชล
นะครับ ก็มั่นใจว่า
คิดว่าผ่านได้
อืม
เวสเช
เนี่ยอย่างแฟนบอลเขาก็จำได้ก็จะมาบอกเพิ่มเติมอีกมีซิตี้อีกทีมไม่โดนตั้งแต่รอบ league phase
เออเนี่ยผมว่ามีซิตี้อีกทีมนะ
เออเพราะว่าผมจำไม่ได้เพราะมันเยอะมากจริง detail มันเยอะ
ผมคลับคล้ายคลับคาแต่ผมไม่กล้าพูดว่าผมขี้เกียจเปิดไงแต่ผมว่า
เออแต่อันเนี้ยคุณเปิดมาบอกแล้ว
มันชนะแทบจะครบหมดแล้วอะ
ในอังกฤษอะ <laughs> เหลือเชลซีไม่เจอ
ไม่ครบ แล้วในระดับยุโรปเนี่ยมันเหลือบาร์เซโลนาทีมเดียวอะที่เขาคาดว่ามันจะมาเจอกันนัดชิงแล้วมันไม่มา
ครับ มันไม่มาตามนัดไง
ไปแพ้อินเตอร์ไง
รีบไงรีบ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือแค่ตรงนี้เองนี่เขามองไกลไปถึง เดี๋ยวอันนี้เชลซีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวซูเปอร์คัพเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์อีก
สปาย
เนี่ยก่อนเปิดฤดูกาล3 วันน่ะ
ครับ
จริงๆอะมันต้องเป็นทีมเสื้อสีแดงๆมามันไม่มาไง <laughs> กลับย้อนกลับเข้าเรื่องแล้ว
ท้อเลยท้อเลยท้อเลย ท้อเลยนะฮะ
ถ้าเกิดอีกทีมสีแดงมาเวสเชมันอาจจะหยุดตรงนั้นก็ได้นะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เอาโธ่
ทำเป็นเล่นไป
บอลปราบเซียน
ไม่เราก็รออีก2 ปีไงพี่ตอนนี้เขามาครึ
บอลปราบเซียนอีก 2 ปีเลยเหรอ่
งปีแล้วไงเขาบอกมาครึ่งปีว่าเอนริเก้ใช้2 ปีครึ่งไง
2 ปีพอเหรอ
เรามาก็เขาบอกไงตามสูตรตั้งระบบก่อนแป๊บนึง นะฮะแซวเล่นแซวเล่นนะครับ
ยังไม่เอาจริง
ยังไม่เอาจริง
ยังไม่เอาจริงไอ้เชี่ย
ตัวมึงก็ยังไม่มาสักตัว หาย
เจ้าจริงกี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่นับไม่ถูกเลยนับเวลาไม่ถูกอ่ะผมก็มองคล้ายๆกันแหละผมมองว่าคือเชลซีอ่ะถ้าเราเป็นมุมคนเชียร์ฟุตบอลอังกฤษอ่ะผมว่าเราก็อยากเรารู้สึกว่าเราคุ้นกับเชลซี
แม่งจัด
แต่ถ้าดูรูปเกมจริงของเปแอสเชอย่างพี่เม้งบอกเลยมันไล่ระดับมา
อืม
มันจะมีแบบมาตรฐานตรงนี้ก่อนแล้วมันจะตกไปแป๊บหนึ่งคือไอ้เกมที่แพ้มันรู้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้ มันก็ไล่ระดับขึ้นมาใหม่แล้วมันเล่นได้ดีเสมอ ผมก็ยังมองว่าถ้าจะมองโอกาสชนะในเกม 90 นาทีผมก็ยังมองว่าเปแอสเชดีกว่า
อืม
ชัดเจนอะ คือที่บอกไปตัวรุกมันพร้อมไล่ล่ามันไม่เหมือนเชลซีอะ
คือทีมระดับท็อปพวกนี้นะปัญหาเดียวเลยเวลามัน
ครับ
peak เนี่ย มันจะ act เว้ยมันจะ act
แต่ตอนนี้มันยังไม่แอคไง
พลิกซ้ายพลิกขวาผมกำลังสื่อเห็นว่าเปเชเนี่ยผมจ้องมาหลายนัดแล้ว
ครับ
มันไม่ act สักนัดหนึ่งขนาดนัดที่เจอทีมใหญ่อย่างในทัวร์นาเมนต์เนี่ยแอตมาดริดบาเยิร์นเรอัลมาดริดเนี่ย
เออ ครับ
ถึงแม้ประตูนำจะห่างมันก็ยังตั้งใจเล่นอยู่
ถูก
ไอ้วิตินยามันให้สัมภาษณ์หลังเกมอ่ะผมอยากจะยิงอีกอยากจะยิงอีกคืออย่างเงี้ยมันแสดงให้เห็นความมุ่งมั่นความเป็นมืออาชีพไม่ใช่ว่าจะฆ่าหรือถล่มให้มาดริดมันเสียหน้าหรืออะไรนะ ถูกต้องเลยมันต้องคิดแบบนี้นักบอลน่ะ
อืม
ถ้ามึงคิดว่ามึงเหนือกว่าเขาแล้วมึงไปหลอกเขาไปเก็บ spare ลอดช้างน้อยเอ้ยวันนี้กูลอดสองตัวไว้
อืม สองดาร์กลาสองดาร์กซะ
สามตัวมันไม่ใช่ไงคือมันเล่นตามเกมเลย
อ่า
press press ปุบปับแย่งปุ๊บทำไม่มีโอกาสก็ครองบอลเพราะเราเห็นเปเชเล่นแล้วก็
อ่า อืม
มันกลายเป็นอันนี้ก็เรียกเป็นเครื่องจักรได้นะ
เออ
คุณเรียกลิเวอร์พูลยุค 80 เครื่องจักรสีแดงเนี่ยหรือว่าจะเป็นยุคไอ้ เยอร์เกนคล็อปเนี่ยผมเรียกเครื่องจักรสังหารสีแดงนะเพราะแม่งมันโหดกว่าไง
ครับ โหดกว่าโหดกว่า
แม่งโหดอันนี้เปเชเนี่ยเป็นเครื่องจักรได้เลยนะ
คือณตอนนี้ นะครับเอาผมก็มองคล้ายๆกันคือมองเหมือนกันนะครับว่าจะ ควรจะต้องชนะพี่เม้งว่า90นาทีจบที่สกอร์เท่าไหร่
ผมว่าเปเชชนะแล้วถ้าเชลซีตั้งลำไม่ดี ถ้าโดนเร็วเนี่ยผมว่ามีโอกาสทะลุได้นะ
อืม
ถ้าเข้าล็อกเขาอ่ะ
ครับ
คือวางมาแล้วมาเลสกาทำกันบ้านมาโอเคแล้วแต่พอวางลงไปปุ๊บโอ้โห
อืม
ไม่ทันแล้ว
อืม
อาจจะโดนได้สัก 2 ลูก
ครับ
3 ลูกเนี่ยมันเป็นไปได้นะแต่มุมเชลซีชนะมีแต่ผมว่าน้อย
อืม ผมก็มองคล้ายๆแต่ผมว่ามองว่าเบเชก็ ถ้ามองแบบกลางๆอะผมว่าเชลซีก็จะมาสู้นั่นแหละแต่ถ้าผู้ชนะผมก็ยังมองว่าเป็นทางด้านของเปเช
คือจุดหนึ่งนะ คู่เซนเตอร์แบ็กเชลซี
อืม อืม
แล้วผู้รักษาประตูอ่ะแม่งพร้อมโดน
พร้อมจัด
ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมเห็นใน X ใน Twitter
ครับ
เขาเอาคลิปไอ้โรเบิร์ตซานเชส ผิดพลาดมาให้ดูนะ
ครับ
4-5 ครั้งอ่ะ
อืม
มีแต่มันยังไม่เสียประตูนะ ตอนบิวอัพตอนนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยนี่เฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นจุดสลบแล้วอะทั้งคู่เซนเตอร์แบ็กทั้งผู้รักษาประตูเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันอาจจะโดนแบบที่มาดริดโดนอ่ะ
ครับ
โดนบีบเข้าไป press ขี้แตกขี้แตนอ่ะ
บีบ แล้ว transition ไปเร็วเลย
แล้วแย่งตรงนั้นเลยอ่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าเปแอสเชชุดนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่า มันใช้วิธีการลุกน้อยอะจังหวะน้อยเวลาขึ้นไปเล่นใช่ไหมพี่เม้ง
น้อยแล้วเวลา พอหลุดปุ๊บเนี่ยตัวเลือกบานเลย
อืม
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ครับ
เลือกได้เลย
ใช่นะฮะก็อ่ะ
อันนี้คือตามที่เราดูมานะ
ตามที่ดูแต่ฟุตบอลอ่ะ
แต่ฟุตบอลมันแพ้ชนะกันได้
มัน อันนี้คือเราพูดคุยกัน preview ส่วนคนที่เม้นดีไม่ดีผมอ่านทุกอันนะครับแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณเก่งจริงคุณมาอยู่ตรงนี้ครับ เออจริง
<laughs> นี่โชคดีไม่ใช่โชคดีนี่ดีนะผมไม่ได้ใส่แว่นน่ะ
อืม
ผมเลยมองอ่านอะไรไม่ออกเลยเนี่ย
เออนะฮะ
<laughs>